ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ Auto Verse Pro วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับอีกหนึ่งพาหนะที่หลายคนรอคอย เพราะไม่ใช่แค่รถธรรมดาแต่คือการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีไฟฟ้าที่ทันสมัย เข้ากับความสะดวกสบายในการเดินทางแบบบ้านเคลื่อนที่ นี่คือการรีวิวเต็มของ 2025 Electric Camper รถแคมเปอร์ไฟฟ้าที่ถูกออกแบบมาเพื่อยุคใหม่ของการท่องเที่ยว ทันทีที่มองจากภายนอก Electric Camper รุ่นนี้ให้ความรู้สึกแตกต่างจากแคมเปอร์แบบเดิมๆตัวรถถูกออกแบบด้วยเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวและล้ำสมัยมากขึ้น กระจังหน้าแทบไม่มีช่องลมเหมือนรถสันดาปทั่วไป เพราะเครื่องยนต์ไฟฟ้าไม่ต้องการการระบายอากาศมากนัก ด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้าเลดแบบเส้นยาวที่ให้ทั้งความสว่างและความโดดเด่นในยามค่ำคืน รูปทรงโดยรวมออกแบบให้โค้งมนลดแรงต้านลมและยังช่วยให้ประหยัดพลังงานในการวิ่งทางไกล ด้านข้างของตัวรถมีดีไซน์เรียบหรู พร้อมหน้าต่างบานใหญ่ที่ให้มุมมองกว้าง และยังใช้กระจกกันความร้อนช่วยรักษาอุณหภูมิภายใน เส้นโค้งของตัวถังเน้นความลู่ลมและให้ความรู้สึกโมเดิร์น ด้านหลังออกแบบให้มีประตูขนาดใหญ่ เปิดออกได้เพื่อเชื่อมต่อกับพื้นที่พักผ่อนกลางแจ้ง ไม่ว่าจะเป็นการตั้งแคมป์ริมทะเลหรือบนภูเขา สีตัวรถถูกเลือกให้มีโทนที่กลมกลืนกับธรรมชาติ เช่นขาวมุกเทาเมทัลลิกและเขียวอ่อนเพื่อสะท้อนแนวคิดการท่องเที่ยวที่ยั่งยืน เมื่อก้าวเข้าสู่ภายใน Electric Camper ความรู้สึกแรกคือ เหมือนอยู่ในบ้านจริงๆ การจัดวางพื้นที่ถูกออกแบบมาอย่างชาญฉลาด แม้ตัวรถจะไม่ใหญ่มากแต่กลับใช้สอยได้เต็มประสิทธิภาพ ภายในตกแต่งด้วยโทนไม้สีอ่อนผสมผสานกับไฟเลดซ่อนตามมุมต่างๆ สร้างบรรยากาศอบอุ่นและผ่อนคลาย โซนด้านหน้ามีเบาะนั่งคู่สำหรับคนขับและผู้โดยสาร ซึ่งสามารถหมุนกลับได้เพื่อเปลี่ยนเป็นเก้าอี้นั่งเล่นเมื่อจอดรถ พวงมาลัยและหน้าจอควบคุมเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ หน้าจอสัมผัสกลางขนาดใหญ่สามารถควบคุมทุกอย่างได้ ตั้งแต่ระบบปรับอากาศระบบไฟไปจนถึงการตรวจสอบระดับแบตเตอรี่ ถัดมาคือโซนห้องนั่งเล่นที่สามารถปรับเปลี่ยนได้หลากหลาย มีโต๊ะกลางพับเก็บได้โซฟาที่สามารถปรับเป็นเตียงนอนขนาด queen size และตู้เก็บของซ่อนอยู่ตามมุมต่างๆทำให้แม้จะเป็นการเดินทางไกลก็ยังเก็บสัมภาระได้ครบถ้วน ห้องครัวขนาดกระทัดรัดถูกติดตั้งไว้ภายใน มาพร้อมเตาไฟฟ้าแบบ2หัวอ่างล้างจานและตู้เย็นขนาดเล็กใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ของรถโดยตรง บวกกับระบบโซลาร์เซลล์บนหลังคาที่ช่วยชาร์จพลังงานในระหว่างการเดินทางทำให้ไม่ต้องกังวลเรื่องไฟฟ้าเมื่อไปตั้งแคมป์ในที่ห่างไกล ห้องน้ำใน Electric Camper แม้จะไม่ใหญ่แต่ถูกออกแบบให้ครบครันทั้งฝักบัวเครื่องทำน้ำอุ่นและสุขภัณฑ์ที่ใช้ระบบน้ำหมุนเวียนประหยัดน้ำ การจัดเก็บกลิ่นและการบำบัดน้ำเสียก็ถูกออกแบบมาอย่างดีทำให้สะดวกสบายเหมือนอยู่บ้าน ในด้านสมรรถนะ Electric Camper ปี 2025 ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าคู่ให้กำลังรวมประมาณ 350 แรงม้าขับเคลื่อนล้อทั้งหมดทำให้การขับขี่มีความมั่นคงและพร้อมลุยทุกสภาพถนน แบตเตอรี่ความจุสูงสามารถวิ่งได้ไกลราว 500 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง และยังรองรับระบบชาร์จเร็วที่สามารถชาร์จจาก 20% ถึง 80% ได้ในเวลาเพียง 40 นาที การขับขี่มีความเงียบเป็นพิเศษเพราะระบบไฟฟ้า เสียงเครื่องยนต์แทบไม่มีทำให้บรรยากาศภายในรถสงบการกันสั่นสะเทือนถูกปรับแต่งมาให้เหมาะกับการเดินทางไกล ไม่ว่าจะขับบนทางเรียบหรือเส้นทางภูเขาก็ยังรู้สึกนุ่มนวล ระบบเบรกใช้พลังงาน Regenerative ที่ไม่เพียงแต่ปลอดภัยแต่ยังช่วยชาร์จแบตเตอรี่กลับเข้าระบบอีกด้วย เทคโนโลยีความปลอดภัยใน Electric Camper ก็ถูกใส่มาอย่างครบถ้วนทั้งระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบตรวจจับคนเดินถนนกล้องรอบคัน 360 องศา และระบบช่วยจอดอัตโนมัติทำให้แม้ตัวรถจะมีขนาดใหญ่แต่ก็สามารถขับขี่และจอดได้อย่างมั่นใจ ราคาของ Electric Camper ปี 2025 จะขึ้นอยู่กับสเปคที่เลือกรุ่นมาตรฐานราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 3 ล้านบาทสำหรับรุ่นที่มีอุปกรณ์เสริมครบครันและแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ ราคาสามารถพุ่งไปถึง 4.5 ล้านบาทแม้จะเป็นตัวเลขที่สูงแต่ถ้าเทียบกับการที่คุณได้ทั้งรถและบ้านในคันเดียว บวกกับความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ก็ถือว่าคุ้มค่าสำหรับนักเดินทางสายรักธรรมชาติ สิ่งที่ทำให้ Electric Camper แตกต่างคือประสบการณ์ที่มันมอบให้ คุณไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำมัน ไม่ต้องหาโรงแรมทุกคืน แต่สามารถหยุดพักที่ไหนก็ได้ปล่อยเก้าอี้สนามออกมาตั้งโต๊ะจิบกาแฟชมพระอาทิตย์ขึ้นแล้วเดินเข้ามานอนต่อในห้องที่อบอุ่น ทุกอย่างรวมอยู่ในคันเดียว สรุปแล้ว 2025 Electric Camper ไม่ใช่แค่ยานพาหนะ แต่มันคือบ้านที่เคลื่อนที่ได้ด้วยพลังงานไฟฟ้า ภายนอกทันสมัยภายในหรูหราสมรรถนะดีเยี่ยมและราคาแม้จะสูงแต่ก็คุ้มค่าสำหรับคนที่ชอบการเดินทางอิสระ ถ้าคุณคือคนหนึ่งที่อยากออกไปใช้ชีวิตบนถนน โดยไม่ทิ้งความสะดวกสบาย Electric Camper รุ่นนี้อาจเป็นคำตอบของคุณ นี่คือรีวิวเต็มจาก Auto Verse Pro ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์บอกเราด้วยว่าคุณอยากให้รีวิวพาหนะรุ่นไหนต่อไป ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า